แล้วก็ตอนระหว่างที่ให้ช่างมาต่อเติมบ้านกลับมา built-in อะไรประมาณนี้ครับ ในระหว่างที่เราอยู่ไปด้วยแล้วก็ช่างทำงานไปด้วยตรงนี้ เจออุปสรรคยังไงบ้างครับ
ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา ความสวยครัวของอาจารย์เนี่ยคือสวยระดับอภิมหาอมตะนิรันดร์กาลใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคณาสิริวงแหวนพระราม2หลังนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ โอ้ยเซครับเซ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  เอนตัวเยอะไปนะครับ วันนี้นะครับผมมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านนะครับ หลังนี้จะเป็นงานต่อเติมห้องครัวนะครับ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคุณครูวัยเกษียณแล้วนะ แล้วก็ตอนที่ท่านเกษียณท่านก็มาอยู่บ้านหลังนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่อยู่ไปก็ทำบ้านไปด้วยคุณผู้ชม อันนี้เป็นอะไรที่เป็นงานยากนิดหนึ่งสำหรับช่าง แล้วก็เป็นงานยากนิดหนึ่งสำหรับท่านเจ้าของบ้าน เพราะจะต้องคุยกัน นะครับ บางทีเสียงดังนะครับรบกวนท่านเจ้าของบ้าน หรือบางทีท่านเจ้าของบ้านต้องเข้าใจช่างว่าช่างก็ต้องทำงานทำหน้าที่ยังไง ตรงนี้ต้องสอดประสานเข้าหากัน แล้วก็ให้ผลงานเนี่ยจบมาเป็นที่น่าพึงพอใจ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่หลังนี้นะครับ ที่ผมเจอที่ในกรณีที่ว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านแล้วเราก็เข้าไปทำงานที่บ้านท่านเจ้าของบ้าน มีอีกเป็นร้อยหลังเลยที่ผมเจอ แต่ผมมีวิธีการจัดการยังไง แล้วก็ปัญหาอะไรบ้างที่มันอาจจะเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีช่างเข้าไปทำงานอะไรประมาณนี้ สิ่งอะไรที่กวนใจเล็กๆน้อยๆ คุณจะมี mindset ยังไงในการมองในการที่จะเห็นภาพเหล่านั้น และทำให้ตัวเองไม่ได้เกิดความเครียดเกิดปัญหานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้ขายแค่ของ ผมไม่ได้ขายแค่งานว่างานของผมรับทำบ้านนะครับ แต่ผมขายอารมณ์และความรู้สึกด้วย ผมขายงานศิลปะ ต้องบอกงี้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยลูกค้าได้ของจริง แต่ในระหว่างที่ลูกค้ารอของอยู่เนี่ยในระหว่างที่ผมผลิตให้คุณอยู่เนี่ย คุณมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความคาดหวัง อะไรต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณต้องบริหารจัดการตัวคุณ ด้วยส่วนหนึ่ง และเราก็บริหารจัดการของเราเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณ มีมุมมองหรือ mindset ในระหว่างที่ช่างทำอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดปัญหาเราจะมีวิธีการมองหรือวิธีการแก้ปัญหายังไง เพื่อให้งานจบออกมาเสร็จ แล้วก็ happy happy เหมือนหลังนี้นะครับหลังนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะกดกริ่งเรียกท่านเจ้าของบ้าน นะครับ กริ่งตรงนี้ จิ้ง นี่กดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ไหม เรามาดูกัน แต่อยู่แน่นอนเพราะเมื่อกี้เพิ่งไปเจอมา <laughs> สวัสดีครับ โอ้โหช็อตพอตได้หมดเลยคุณผู้ชมนะแต่ว่าเหมือนเตรียมมาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมส่งไมโครโฟนให้ครับ คลิปนี้นะครับผมได้เมื่อกี้ได้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ห้องครัวที่หลังบ้านที่ต่อเติมเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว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 ค่ะ อาจารย์จำหน้าได้ละ
ครับ
คือคนที่อยู่ในคลิปที่อาจารย์ดูอ่ะ
ใช่ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะได้เจอตัวจริง
ก็ต้องบอกว่า ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออีกนิดนึงนะครับ ห้องครัวหลังบ้านคุณผู้ชมเสร็จแล้ว ต้องถามอาจารย์ก่อนว่าในระหว่างที่ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ได้ไปใช้บ้างหรือยังครับ
เมนูแรกก็คือผัดมาม่า <chuckles> ผัดมาม่าใส่ทูน่า
ครับ
แล้วก็ชอบถูกใจเพราะเขาทำครัวออกมาให้สวย แล้วตัวอาจารย์เองก็พยายามจะจัดตกแต่งออกมาให้สวยสมที่เขาตั้งใจทำให้อะ
ครับ อืม
ก็จริงๆแล้วก็คือต้องขอบคุณทางส.แสงทองมากนะคะ ที่ทำให้อาจารย์ได้ ครัวสวยสะอาดทันสมัยถูกใจ
ครับ
ความสวยครัวของอาจารย์เนี่ยคือสวยระดับอภิมหาอมตะนิรันดร์กาลใช่ไหม
ครับผม
ใช่
เป็นยังไงครับอาจารย์
เพราะอะไรคะ เพราะว่าใช้สี มินิมอลนะคะ มีสีขาวสีดำสีเทาเท่านั้น
ครับ ครับ
เป็นสีเบสิก ไม่เชย
ครับ
เป็นสีล้ำนะ ใช้ได้ตลอดกาล
ครับก็คือว่าเราคุมสีคุมโทนมาแล้วแล้วก็เลือกสีที่
ใช่คุมสีคุมโทน
ไม่เชย
ไม่เชยค่ะไม่เชย
เป็นสีแบบสไตล์มินิมอล
มินิมอล
อาครับผม
อาจารย์แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าครัวอาจารย์จะต้องเป็นสไตล์มินิมอล
ครับ
ไม่มีสีอื่น
ครับ
พยายามไม่ให้มีสีอื่น
ครับแล้วทีนี้ครับอาจารย์ผมขอถามนิดหนึ่งครับ ตอนนี้อาจารย์เกษียณแล้วใช่ไหมครับ
อาจารย์เกษียณค่ะ
แล้วก็ตอนระหว่างที่ให้ช่างมาต่อเติมบ้านกลับมา built in อะไรประมาณเนี้ยครับในระหว่างที่เราอยู่ไปด้วยแล้วก็ช่างทำงานไปด้วยตรงเนี้ย เจออุปสรรคยังไงบ้างครับ
ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา อาจารย์ก็จะดูแลช่างน้ำท่าต่างๆ
ครับ
ใช่ ส.แสงทองจะมีน้ำให้ช่างทุกวัน วันละขวด 2 ขวด 3 ขวด แล้วแต่วันมากันกี่คน
ครับ
คือถ้ามาหลายๆคนก็3 ขวด ปกติคน2คนก็ขวดหนึ่ง 2 ขวด อะไรอย่างนี้
แล้วผลงานออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจไหมครับ
นะ
ผลงานออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจไหมครับ
ผลงานออกมาอาจารย์ชอบมาก เป็นโซนที่อาจารย์ถูกใจมาก ใช่ จะเป็นคนชอบสะอาดระเบียบ นิสัยส่วนตัวจะเป็นคนสะอาดระเบียบมีวินัยในตัวเอง
ครับ
แล้วเผอิญครัวของอาจารย์สวยสะอาดคลีน สะอาด แล้วแบบออกมาก็ไม่ล้าสมัย
อา ครับ
ถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าสาว 2,000 ปี หนุ่ม 3,000 ปี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่แก่ไม่เฒ่า
ครับ
ได้ตลอดกาลอภิมหาอมตะนิรันดร์กาล
ได้ครับ ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวไปเก็บภาพห้องครัวด้านในนิดหนึ่งนะครับ
เชิญเลยค่ะทุกซอกทุกมุมได้เลย เปิดเคาน์เตอร์
ครับผม
บันทึกภาพได้เลย
น้องน้องฟองก็คือดูแลอาจารย์โอเคเลยใช่ไหมครับ
น้องฟองเขาเป็นคนมีน้ำใจนะอาจารย์ว่าม
โอเคคีรับ
ปัญหาอะไรถามเขาเขาก็จะตอบได้เป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตให้รายละเอียดให้ความรู้ได้
ครับ
ใช่
ดีใจครับขอบคุณมากเลยครับที่อาจารย์
อืม
ชมน้องชายผมนะครับน้องฟองคือน้องชายผมครับคุณผู้ชมผมครับ <laughs> โอเคครับเสียงเหมือนกันไหมครับคล้ายๆไหมครับ
ค่ะเสียงเหมือนมากเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนน้องฟองทำงานหนักมากแล้วคุณพี่ชายนี่เพิ่มเงินเดือนให้เปล่าคะ
อา
ฮะ
<laughs> พิจารณาให้ตลอดเลยครับ
เพิ่มเงินเดือนให้เขาเขาจะได้มีกำลังใจ
ครับ บ้านไม่ต้องเช่าครับค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟผมออกให้หมดเลยครับ
ค่ะ อ๋อบ้านก็ไม่ต้องเช่า
<chuckles> บ้านก็อยู่คนละบ้านกับผมแต่ว่า
คุณพ่อส่งให้หรือไงคะ
<chuckles> ผมช่วยดูแลน้องครับ <chuckles> ครับ
เออแสดงว่าน้องฟองนี่ไม่ต้องผ่อนบ้านแล้ว โอ้ลอยตัวขนาดนี้เกิดมาวาสนาเนาะ
ก็ใช่ครับ
ว่าน้องฟองนี่เขาเกิดมาเขาเรียกอะไรมีบุญนะเนี่ย
แต่เขาทำงาน ครับ แต่เขาก็ทำงานหนักเหมือนพี่ชายนี่แหละครับอาจารย์
แต่ต้องทำงานหนักแล้วก็เงินเดือนพี่ชายก็เพิ่มเงินเดือนให้
ใช่ครับ ได้ครับ
ถามน้องฟองพอใช้ไหมคะพอใช้ไหมเนี่ย <chuckles> ยิ้มก็ไม่ก็ไม่ <chuckles>
<chuckles> มีอะไรยิ้มอย่างเดียว
ถามว่าพี่ชายเพิ่มเงินเดือนให้ป่ะเนี่ย <chuckles>
<chuckles>
เอาเพิ่มครับ <chuckles>
ครับ <laughs> โอเคครับอาจารย์ก็ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับอะไรที่ พูดเกินเลยไปนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับวันนี้ได้
แล้วอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณสแสงทองทุกคนรวมทั้งช่างนะคะที่พยายาม
ครับ
ทำให้ครัวของอาจารย์ออกมาได้สวยถูกใจสมบูรณ์แบบแล้วก็ไร้ที่ติ
ครับ ครับ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ